สวัสดีครับพบกับกบอีกเช่นเคยครับวันนี้นะครับกบจะพาทุกคนมาส่งมอบ Suzuki Carry Food Truck เช่นเคยครับคันนี้เปิดเป็นร้านค้าขายกาแฟโบราณครับซึ่งรายละเอียดในร้านจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวกบจะพาทุกคนมาเปิดดูกันครับไปดูกันครับ จากภายนอกนะครับโดยทั่วไปเนี่ยคันนี้ก็จะเป็นลักษณะสีขาวทั้งคันนะครับหัวหมวกเก็บของเป็นทรงกลมแบบปกติทั่วไปนะครับจากภายนอกก็ดูสะอาดแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตกแต่งถือว่าสวยลงตัวครับมาเปิดดูกันดีกว่าครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับแล้วก็เปิดขึ้นเลยครับก็จะเจอชุดหน้าร้านเลยนี่เลยครับหน้าร้านมีเคาน์เตอร์ด้วยเดี๋ยวเปิดดูกันครับ จะเจอชุดเคาน์เตอร์ไซส์ใหญ่ครับอันนี้เคาน์เตอร์เนี่ยลูกค้าระบบเป็นแบบไม่เลื่อนนะครับก็จะได้เคาน์เตอร์ที่ยาวถึงสองเมตรสามสิบเลยครับแล้วก็มีบาร์วางของด้านหน้าด้วยครับนี่เลยพอเราดึงตัวบาร์ขึ้นนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ฝังในฝ้าสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวกบจะพาไปเปิดดูในร้านกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายก่อนครับมาเปิดดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายเนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะครับดึงสลักฝั่งนี้ครับแล้วก็ดึงสลักฝั่งนี้เช่นเคยครับ เปิดมา แล้วก็เกี่ยวตะขอสองฝั่งนะครับเมื่อเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราก็ดึงประตูขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ นี่เลย ด้านท้ายรถคันนี้นะครับมีชุดเคาน์เตอร์ด้วยนะครับซึ่งชุดเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะวางของเก็บของได้ครบหมดเลยการสไลด์ออกมาได้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ขายสินค้าได้ในรถอีกเยอะเลยนี่เลยครับพอสไลด์ออกมาใช่ไหมครับ เราก็มีบาร์เปิดตรงนี้ด้วยนี่เลยพอเปิดปุ๊บมันก็จะล็อกแบบนี้มันจะช่วยให้เคาน์เตอร์นะครับ มีพื้นที่ที่ใหญ่และเต็มมากขึ้นด้วยนะครับเปิดขึ้นเลยได้เลยครับผมนี่เลยก็จะเจออีกหนึ่งฝั่งนะครับด้านนี้นะครับมีชุดถังน้ำแข็งด้วยถังน้ำแข็งเนี่ยปกติมันจะวางอยู่ปกติใช่ไหมกบก็เห็นทั่วๆไปเนี่ยใส่ล้ออะไรต่างๆการใส่ล้อมันอาจจะหลุดออกมาได้นะครับกบก็ทำการใส่รางเลยจะได้ไม่หลุดแล้วก็เลื่อนออกมาได้ด้วยครับนี่เลย พอใช้งานเราก็เลื่อนออกมาแบบนี้ครับมันก็จะแข็งแรงมั่นคงไม่หลุดนะครับยังใหม่ๆเลยอันนี้ของลูกค้านะครับลูกค้าซื้อมาให้ติดตั้งให้นะครับเดี๋ยวกบพาไปดูบนร้านกันครับไปครับ ครับตอนนี้กบอยู่บนร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบนร้านมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ ฝั่งนี้ครับชุดเคาน์เตอร์ตัวใหญ่ยาวสองเมตรสามสิบคือฝั่งหน้าร้านนะครับลูกค้าเนี่ยขายกาแฟโบราณนะครับก็จะต้องมีสไตล์แบบเจาะหม้อนะครับมีชิลบังลมที่วางถังแก๊สต่างๆกบก็เซตให้พร้อมหมดเลยนะครับชุดกาแฟโบราณเนี่ยลูกค้าก็จะมีพวกกระปุก ตัวขวดน้ำต่างๆนะครับที่วางนะครับก็ทำแท่นวางเป็น stand สองชั้นต่างระดับเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าพอหมดเลยค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพราะเป็นเหล็กอย่างหนาเลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีชุดปลั๊กไฟเต้าเสียบอุปกรณ์ต่างๆมีพร้อมหมดเลยคันนี้มาพร้อมกับชุดอะแดปเตอร์แปลงไฟชุดไฟสำรองมาพร้อมเลยนะครับคือไปขายในพื้นที่ต่างๆที่ไม่มีไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้ไฟในรถที่กบมีมาให้ได้เลยต่อเนื่อง สามถึงหก ชั่วโมงนะครับถ้าหมดเนี่ยก็สามารถไปชาร์จที่บ้านได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าจะใช้ก็ กางขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับพัดลมเก็บสายไฟนิดนึงครับนี่เลย ปั๊มน้ำชุดซิงค์น้ำไฟฟ้ามีมาพร้อมเลยทำความสะอาดเก็บของต่างๆวางทำความสะอาดล้างนี่คือตรงนี้ครบหมดเลยนะครับถังเก็บน้ำดีน้ำเสียปั๊มน้ำไฟฟ้ามีมาครบเลยถังน้ำแข็งอย่างที่กบบอกคือมันจะมีรางตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนได้ด้วย นี่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านนี้ก็ยังเก็บของได้นะครับชุดเคาน์เตอร์ชุดนี้นี่เลยลูกค้าพอเลื่อนออกไปเนี่ยพื้นที่อ่ะก็ยังกว้างเหมือนเดิมนะครับและยังเป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับนี่เลย สบายมากปลั๊กไฟเต้าเสียบไฟส่องสว่างมีพร้อมทั้งคันถือว่ามีครบหมดนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบที่ไม่ได้มี option อะไรเยอะมากแต่ก็ให้ชุดอำนวยความสะดวกที่ครบมากๆเลยครับครับและสำหรับรถสไตล์แบบนี้นะครับที่มีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟไฟสำรอง อุปกรณ์ต่างๆที่มีครบแบบนี้นะครับสนใจก็สามารถทักมาหากบได้เลยหรือว่าอยากมีการออกแบบเองแล้วก็ให้กบช่วยดูแลให้เนี่ยก็สามารถทักมาหากบได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกับกบในคลิปหน้าแล้วมาดูกันนะครับว่ากบจะพามารีวิว Suzuki Carry เปิดเป็นร้านอะไรกันนะครับคลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
รถให้นึกถึงเราชุลีกรุ๊ป